สวัสดีค่ะ เช้านี้จะมารีวิววิธีการใช้งานผ่าน วิธีปริ้นงานผ่านสาย OTG นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ต่อไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าใช้มือเดียว ก่อนอื่นที่เราจะทำการใช้งานสั่งปริ้นผ่านเครื่องได้ เราก็ต้องมีการดาวน์โหลดแอปเข้ามาก่อนนะคะ อันนี้โหลดไว้แล้วเนาะ แต่ว่าจะบอกว่าไปตรงขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่ Play Store ตอนนี้เป็น Samsung นะคะ เข้ามาที่ Play Store เสร็จแล้วเราก็มาคลิกดาวน์โหลดโปรแกรม Noco Print เนี่ยเห็นไหมคะ ตัวนี้จะสั่งปริ้นผ่าน Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ USB ได้นะคะตัวนี้ เราก็อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะไปใช้งาน ถ้าเราไม่เปิดใช้ OTG ก่อนอ่ะ มันจะไม่สามารถใช้งานได้นะคะ เราก็เข้าไปที่ตั้งค่า ไปที่ ตอนแรกเนี่ย ตัวนี้ตรงทางเลือกผู้พัฒนาเนี่ยจะยังไม่มีนะคะ เราจะต้องไปเปิดตัวนี้ก่อน โดยเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็ไปที่ซอฟต์แวร์ แล้วก็ไปที่ คลิกที่หมายเลขรุ่นนะคะ คลิก มันจะมีบอกเราว่า เปิดใช้งานผู้พัฒนาแล้วนะคะ คลิกไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้เปิดอยู่แล้ว แต่ถ้ายังไม่เปิดมันก็จะมีบอกเราว่า 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนเขาขึ้นมาว่าเปิดใช้งานโหมดผู้พัฒนาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ back กลับไปนะคะ แล้วก็มาเข้าตรงทางเลือกผู้พัฒนาตรงนี้นะ เสร็จแล้ว บางเครื่องเนี่ยยังไม่ได้เปิดตรงนี้ไว้ แต่อันเนี้ยมันเปิดไว้แล้ว แล้วก็อันเนี้ยเปิดแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมาเลยข้างล่าง มาหาคำว่าการแก้ไขข้อบกพร่อง USB ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่เปิดนะ อันนี้คือเปิดไว้แล้ว ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ เราก็กดตรงนี้เปิด เสร็จแล้วแค่นั้นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ back กลับไป back ออกไปเลย ทีนี้เราก็มาจัดการกับสายของเราโดยการ อันนี้ ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าใช้มือเดียว เนี่ยสาย อันนี้ก็จะเป็นสายปรินเตอร์แล้วนะคะ เชื่อมต่อกับปรินเตอร์แล้วปกติเลย เนี่ย เสร็จแล้ว ต่อเข้าไปเลยค่ะ นี่ เสียบมันเข้าไปเลย ได้ไหม ได้ นี่เราก็จะมาทำการ นี่ อันนี้คือเชื่อมต่อแล้ว ถ้าเป็นเครื่องใหม่ขึ้นมาเขาก็จะ มันจะอยู่ด้านบนนะคะ แต่ถ้าเป็นการติดตั้งใหม่ๆนะ ตัวนี้มันจะฟ้องขึ้นมาข้างบนว่า ตอนนี้เชื่อมต่อมองเห็นปรินเตอร์รุ่นนี้แล้วนะอะไรเงี้ย เราสามารถปริ้นไฟล์งานไฟล์อะไรได้นะคะ พร้อมกับไฟล์รูป ไฟล์งานก็คลิกเข้าไปได้ PDF Word Excel อะไรเงี้ยนะคะ ที่ เป็นไฟล์เอกสาร ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟล์รูปเนี่ยเห็นไหมคะ เราจะปริ้นรูปไหน แล้วก็คลิกเข้าไป ก็ไปดูการตั้งค่า เห็นไหมคะ มันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือก อย่างเช่น อันนี้ปริ้น1ปริ้น2ปริ้น3อะไรเราก็สามารถเลือกได้นะคะ อันนี้ เลือกขนาดกระดาษ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
อันนี้จะเป็นการแบบว่า ตั้งไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ไว้ให้ไว้ซ้าย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อันนี้ลองเทสขนาด 4x6 ก่อนนะคะ แล้ว 4x6 โอเค แล้วเราก็กดสั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็กำลังส่งไปที่เครื่องพิมพ์เห็นไหมคะ เครื่องก็จะทำงาน ง่ายค่ะ อันนี้เป็นรุ่น 287 นะคะ เนี่ยเรียบร้อย อันนี้จะไปเทสอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น G รุ่น G 2010 รุ่นนี้นะคะ ดูซิว่าจะได้ไหม เดี๋ยวขอลองกันนะ ถอดสาย เครื่องไหนเป็นเครื่องไหนล่ะทีนี้ อ้าว ตัวนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ พอเราเสียบเชื่อมต่อเขาก็จะถามเลย เห็นไหมคะ จัดการกับปรินเตอร์รุ่นนี้ไหม เปิดทุกครั้ง หรือถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้เราก็ตกลงเลยทุกครั้ง เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม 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 เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยจำเท่าไหร่ เนี่ย เชื่อมต่อ กดตรงรูปปรินเตอร์ให้เขามองเห็นกันนะคะ นี่ก็กดโอเค มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะคะ ของฟรีก็อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรา ไม่อยากใช้ของฟรีเราก็ต้องซื้อเขานะคะ แล้วก็กดออกไป นะ มันก็วิธีการปริ้นอะไรก็เหมือนกันเห็นไหมคะ เหมือนกัน ลองสั่งปริ้น ดูซิ ได้ค่ะ เขากำลังโหลดอยู่ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะ เพราะว่าใส่แมส
สิงหาคมนี้ ตามปกติเช่นเดิม
เรียบร้อย ขอบคุณนะคะ จบการรีวิวสำหรับวันนี้จ้า บ๊ายบาย